หน้า 189 นะคะ ให้นักเรียนฟังเพลงลอยกระทง พร้อมดูภาพแล้วตอบคำถาม
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ
เอาละค่ะ ฟังไปแล้วเนาะ ตอบคำถามเลย เหตุการณ์ <coughs> ข้อที่ 1เขาบอกว่าเหตุการณ์ในภาพนี้อยู่ในเทศกาลใด จริงๆไม่ต้องดูภาพก็ทราบแล้วเนาะว่าน่าจะเป็นเทศกาลอะไรคะ ลอยกระทงนั่นเอง ข้อที่ 2 กิจกรรมนี้ทำในเวลาใด ตอบค่ะ เวลากลางคืนนะคะ ข้อที่ 3 เนื้อเพลงกล่าวถึงระดับน้ำเป็นเช่นไร คำตอบก็คือน้ำเต็มตลิ่งนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 เนื้อเพลงกล่าวถึงการละเล่นอะไร คำตอบก็คือรำวงนะคะ ข้อที่ 5 เนื้อเพลงกล่าวถึงผลที่จะได้รับคือ คำตอบก็คือความสุขใจนั่นเองค่ะ